โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทยาสิทธิสังกับผมปาโต้นั่นเองครับก็วันนี้ผมจะมาสอนการทำให้ตัวเราคนนั้นโจมตีแรงแล้วก็ มีเลือดที่ถึกทนนะครับ อันดับแรกคุณมี 3 แอปนะครับนั่นก็คือ ES File Explorer ARBs Gene แล้วก็ ARBs ปกติครับ อันดับแรกครับ เริ่มจาก ARBs Gene ก่อนเลยครับ คุณผู้ชมครับไอ้คุณผู้ชมเข้ามาแล้วก็กดไปที่ตรงไหนก็ได้ที่คุณจะได้แล้วก็ จะเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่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 เห็นตรงนี้ไหมครับ นี่นี่นี่ ตรงนี้เลยครับคือจุดที่เราจะปรับ อะไรได้ครับ คือเราสามารถปรับเลือดได้ แต่ถ้าเกิดว่ากด-1แล้วมันจะกลายเป็น 0.01 แล้วเราไม่สามารถกดลบได้ คุณก็จิ้มไปที่เลขที่คุณอยากลบครับ แล้วก็ลบไปเลยครับ แล้วก็ใส่เลขอะไรก็ได้ที่คุณอยากได้ก็ถ้ามีต้องการ1ครับก็ให้-1ไปเลยครับ แล้วก็นี่นี่แปดแบบนี้ครับ เช่นแบบนี้ โอเค ตรง damage ก็เช่นกันครับ โอเค ใส่จุดได้เหมือนกันครับ โอเค แล้วก็นี่ จะเป็นสมมติผมใช้ตัวนี้นะ นั้นเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ครับสมมติผมใช้ตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวอันดับแรกให้ลบก่อนโอเค แล้วก็หลังจากนั้นให้คุณ save ครับ save ชื่ออะไรก็ได้ครับ ตามใจชอบของคุณเลยครับ สมมติผมจะ save ตัวนี้ว่า T แล้วกันนะครับโอเคกด save ไปครับ โอเค แล้วต่อไปครับเข้าสู่ ES File Explorer ครับ พอคุณเข้ามาหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้ ให้จิ้มไปที่ตรงนี้ครับให้จิ้มไปที่ตรงนี้เลยครับ กดเข้ามาครับ แล้วก็ให้กดคำว่า Android ครับ แล้วก็ให้กดตรงที่ Data นะครับ Data อยู่นี่ครับ นี่ เห็นไหมโอเค แล้วให้หาไฟล์เกม ARBs Gene ครับ ARBs Gene ของผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับ เห็นไหมเห็นไหมทุกคน อยู่ตรงนี้เลยครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นครับ ความจริงมันจะอยู่ที่ไฟล์ครับ แต่ของผมมันอยู่ข้างนอกนั่นเองครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก๊อปทั้งรูปทั้งตัวมาเลยครับ แล้วก็กดคัดลอกหรือตัดก็ได้ครับ แล้วให้เลื่อนหาไฟล์ ARBs ของแท้ครับ ARBs ของแท้อยู่นี่ อยู่นี่ครับ โอเค นี่ ARBs ของแท้ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ โอเค แล้วให้กดไปที่คำว่าไฟล์ครับ นี่ไฟล์ ไฟล์ เห็นไหมครับ เห็นคำว่าไฟล์ไหมครับ แล้วก็กดเข้ามาแล้วก็ กดวางได้เลยครับ สมมติผมวางนะ โอเค แล้วก็กดเข้ามาใน ARBs ครับ โอเค เดี๋ยวรอให้มันเข้าเกมก่อนนะ โอเค รอให้มันเข้าเกมก่อนนะ โอเค นี่เข้าเกมมาครับ แล้วก็มันจะอยู่ในโซนเซฟตัวละครครับ จะเห็นได้ว่ามันจะโหลดช้ามากเลยครับ เห็นไหมเห็นไหมมันโหลดช้ามาก โหลดโคตรช้า เฮ้ย เออหน่อยเออ แล้วหลังจากนั้นให้กดไปที่คำว่า Save Animal ครับ โอเค กดเหมือนเดิมเลยครับ นี่ครับแต่ของผมมีตัวละครเยอะไงครับ ก็เลยจะช้านิดนึงครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นก็หาตัวละครไว้ได้เลยครับ นี่ นี่ทีตัวของผมที่ผมสร้างมา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้ไงทีครับ ครับ แต่ถ้าคุณใช้มันเลยเนี่ย มันจะไป แบบว่าเราจะไม่สามารถวางตัวอื่นได้เลยครับ เนี่ย เป็นบางครั้งนะ อาจจะขึ้นอยู่กับบางครั้งนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กระตุกกระตุก ขึ้นอยู่กับบางครั้งนะครับ โอเค แล้วก็ มันจะโหลดเกมช้าด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณสร้างเสร็จแล้วมันมาตกแต่งได้ครับ เอาอะไรมาตกแต่งที่มันก็ได้ครับ เอาอาวุธมาตกแต่งที่มันก็ได้ มันจะตีแรงมากเลยครับ ตามที่ผมสอนไปครับ โอเค แต่ท่านผู้ชมสมมุติว่าท่านผู้ชมไม่อยากให้มันเกม ARBS เป็นแบบนั้นครับ ก็ให้กดลบตัวละครไปก่อนครับ พอคุณสร้างเสร็จปุ๊บให้กดเซฟไว้เลยครับ นี่โอเค กดลบตัวละครแล้วก็คุณจะต้องกดเซฟไว้เลยครับ เซฟเซฟเซฟอยู่นี่ save save mode ครับ โอเค แล้วก็ให้พิมพ์ชื่อตามใจชอบของคุณครับ เฮ้ย อีกแล้ว ค้างอีกแล้ว เออ ยังไม่ค้าง ยังไม่ค้าง โอเค ตรงนี้เลยครับ Save Animal ครับ แล้วก็เซฟชื่อตามใจของคุณเลยครับ โอเค แค่นั้นนะครับ โอเค นี่ก็คือการสอนทำให้ตัวละครอึดและโหดมากขึ้นครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวิทยสิทธิสัง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือน โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม